หึ ตื่นน้ำบนแล้วแต่เช้า หึ หิวนี่ หิวก็ไปกินเม็ดรอป๊อปปะเฮ้อ หึ บนอะไร ใส่ไม่เหม็นใหญ่ โอ้ <laughs> แฮปปี้หิวนี่ แฮปปี้ส้มจี๊ดหิวแต่เช้าเลยบนแต่เช้าป๊อปปิดประตูนี้นี่ ป๊อปไม่ให้นอนด้วยนี่วันนี้นี่เมื่อคืนเนี่ยนี่ ทำไมไม่ให้นอนด้วยล่ะ เขารำคาญเหรอวะ เขานอนไม่ถนัดไปนอนกับเขาอ่ะ ชอบไปนอนกับตีนเขา กลัวตีนทับคอ ยายยังกลัวทับคอเลยเมื่อคืนนี่ไม่ยอมออกจากขา หืม แล้วเรียกเขาไป เรียกเขาทำไมจะให้เขาเปิดประตูให้ไปนอนด้วยหรือไร โอ้ยหิว หืม เขาจะออกไปเที่ยวแต่เช้า หืม หืม จะไปเที่ยวนี่ ไม่ได้เที่ยวสองวันแล้วเนาะฝนตกเนาะ ฝนตกไม่ได้ไปเที่ยวสองวันแล้ว เออ อืม มานี่มานี่ เป็นขนมปังแต่เช้าเถอะ นอนก่อนขนมปังแต่เช้าเถอะ นอนเป็นก่อนขนมปังแต่เช้าแท้เอามีดมาตัด อืมแล้วก็เอากาแฟมา <laughs> ทำเป็นคอทรงก็ได้เวลานอนงอเนาะ เวลานั่งก็ทำเป็นขนมปังก่อนโอ้ย มาคือเถอะ หืม หืม ตัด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 เอาไปจิ้มขนมปัง เอ้ยไปจิ้มนมนมข้นเลยเนาะขนมปังก่อนเนาะ ไหน ฮะ ลองทำไม เขาไม่ให้นอนด้วยหรือว่าหิว หืม เดินบนอยู่ เดินบนอยู่ไปปลุกเขาเถอะปลุกเขาเองอะไป วันนี้ยายก็ตื่นสายคือกันเว้ย จักโมงแล้วล่ะนี่ให้ดูนาฬิกาสิ เจ็ดโมง มีใครโทรหาปะ อากาศเปลี่ยนแปลงจนเป็นไข้เนาะ หนาว ร้อนมากแล้วก็มันหนาว อืม ตะเอ อะตะเอ ขนมปังก่อนโอ้ยโอ้ย ขนมปังก่อน <laughs> แฮปปี้ส้มจี๊ด โอ้ย หรือว่าไม่ได้เปิดประตูให้มองกระโหลกหึ แล้วก็เปิดประตูให้ เปิดประตูมองกระโหลก